พระสูตรนี้จะทำให้เราตระหนักเลยว่า ไม่ได้แล้ว ทำความดีแบบทั่วๆไป ที่ไม่ใช่อริยะ นั้นไม่จบ ไม่พ้นนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอบายทุกขติวินิบาต แล้วจริงๆพระองค์ก็ตรัสมนุษย์เช่นเดียวกัน นะ ในความเป็นมนุษย์เนี่ย พระองค์บอกว่า สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว กลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว กลับไปเกิดในนรกมีมากกว่า ตรัสมนุษย์อีกสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว กลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในเดรัจฉานมีมากกว่า ตรัสอีกครั้งหนึ่งอีกสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว กลับไปเกิดเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้ว สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มีมากกว่าโดยแท้ เป็นมนุษย์ ก็ไม่รอด เป็นเทวดาก็ไม่รอด ต้องมาผ่านนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอีกแน่นอน ทำอย่างไรเราจะพ้นจากอบายทุกขติวินิบาต นี้ได้ การไปสู่ที่ต่ำการไปสู่ที่ชั่ว และพระองค์บอกเลยว่า พระองค์ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องเป็นอริยะ ทำไมเราจะต้องได้มรรคผลนิพพานให้ได้ โยมบอกว่าไม่เป็นไรผมก็มีชีวิตอยู่สบายๆมีกินมีใช้มีบ้านมีรถมีการศึกษามียศมี เอกลาภปัจจัยพร้อม แต่พร้อมแค่ชาตินี้นะ ตายแล้วไม่ใช่ ซึ่งพระองค์ตรัสอีกว่าปุถุชนทั่วไปเนี่ย หลังจากตายแล้ว กว่าจะได้อัตภาพความเป็นมนุษย์อีกเนี่ย นานเท่ากับการเกิดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะสักครั้งหนึ่ง ที่ตรัสในพระสูตรเรื่องความยากสามอย่างที่เสมอเสมอกัน ความยากในการได้มาเป็นมนุษย์ความยากในการที่ จะเกิดขึ้นของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ความยากในการที่ศาสนาเนี่ยคำของพระองค์เนี่ยจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก สามสิ่งนี้ยากเสมอกัน เท่ากับหลังจากเราตายแล้วถ้าเราไม่ได้องค์ความรู้อันเป็นอริยะ โยมไปเกิดอีกทีคือพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิดเพิ่งจะได้ความเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง ระหว่างนั้นไปรอที่ไหน ส่วนใหญ่สัตว์ก็ไปสู่นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยแน่นอนเพราะความน่าจะเป็นนั้นมีสูงกว่ามากมาก มากมากเลย คือเท่าดินมหาปฐพีนั่นเอง และพระองค์ก็ตรัสอีกว่าสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตวิสัยนั้นเวลาตายแล้วไปเกิดที่ไหน พวกนี้ตายแล้วเกิดซ้ำ สัตว์นรกตายแล้วเกิดซ้ำเป็นสัตว์นรกเกิดซ้ำเป็น เดรัจฉานและเปรตวิสัย ปริมาณมากเท่ากับดินมหาปฐพี ที่หลุดมาเป็นมนุษย์และเทวดามีเท่าเศษดินปลายเล็บ